ร้ายลามรัก ตอนที่ 4 ตอนแรกธารมิกาคิดว่าอนาวินจะงีบเอาแรง เนื่องจากเมื่อคืนเขาแทบไม่ได้นอน แถมยังตื่นเช้าขับรถมาถึงเขาใหญ่ แต่สรุปแล้วเจ้าตัวยังบ้าพลัง กระโจนลงสระว่ายน้ำว่ายมาเป็นสิบสิบรอบแล้วกระมัง แน่นอน เธอรู้ดีกว่าใคร ว่าเขาโคตรจะอึด และเพราะแบบนั้นจึงถูกชายหนุ่มออกคำสั่งให้ไปเปลี่ยนชุด แล้วลงมาว่ายน้ำด้วยกัน ปกติแล้วเวลาอยู่ที่เพนท์เฮาส์เขามักจะเคี่ยวเข็นให้เธอออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว แรกเริ่มก็อิดออดตามประสา นานวันเข้าคงจะเริ่มชิน เพราะว่าร่างกายปรับสภาพได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เธอไม่ไหว ตั้งแต่เช้ามีแค่แซนด์วิชชิ้นเดียวที่ตกถึงท้อง ขืนออกแรงว่ายน้ำอีกแค่ครึ่งสระ มีหวังได้หมดแรงจมเอาดื้อๆ เอไม่ไหวแล้วค่ะ ธารมิกาโผล่เข้ากอดคนตัวโตเพื่อตัดจบปัญหา ไม่รู้ว่าไปเอาแรงมาจากไหนนักหนากัน พาเธอว่ายน้ำราวกับจะไปแข่งทีมชาติ แล้วก็หิวแล้วด้วย กอดกันแน่นแบบนี้ หิวอะไรล่ะ อนาวินหัวเราะในลำคอ มองลูกแมวตัวน้อยท่าทางใกล้หมดสภาพ ดูเหมือนว่าจะหิวจริงๆ ถึงขนาดที่ว่าถามแล้วไม่ยอมตอบ สั่งมากินในห้องก็แล้วกัน คุณไปอาบน้ำเถอะ เดี๋ยวผมจัดการเอง ทั้งสองคนพากันขึ้นจากสระ ธารมิกาหยิบผ้าเช็ดตัว รวมไปถึงเสื้อคลุมสีขาว ที่เตรียมไว้ให้กับอนาวิน ของเอมสั่งอะไรก็ได้นะคะ กะเพรากินได้หมดเลย คนฟังลอบยิ้มที่มุมปาก อดใจไม่ไหวที่จะยื่นมือไปจับศีรษะทุยได้รูป แล้วจับโยกไปโยกมา เชื่อแล้วครับว่าหิว ธารมิกาอาบน้ำในห้องน้ำข้างใน ส่วนเขาอาบน้ำฝักบัวริมสระ ทั้งชโลมสบู่สระผมแบบลวกๆ เสร็จจากนั้นถึงเปลี่ยนเป็นเสื้อคลุมที่คนตัวเล็กเตรียมไว้ให้ จัดการโทรสั่งอาหารเมนูง่ายๆมา 2-3 อย่าง ก่อนจะดึงตัวเองกลับมานั่งเช็ดงานต่างๆ ทว่าไม่ถึง10 นาที เสียงออดกลับดังขึ้น อนาวิน ลากฝีเท้าเดินไปยังประตู แต่ว่าสิ่งที่เจอกลับทำให้เขาแสดงสีหน้าระอาใจ ที่เรื่องแบบนี้ข่าวไวชิบหาย มีอะไร ถามด้วยน้ำเสียงเหนื่อยๆ เอาตัวคั่นระหว่างช่องว่าง กันอีกฝ่ายฉวยโอกาสดันเข้ามา สาบานว่ามันคือคำทักทายกับเพื่อนอย่างกู เรวัตแทบหัวเราะลั่น ดูจากสีหน้ารวมไปถึงน้ำเสียงที่โคตรจะไม่ยินดีนั่นแล้ว เท่ากับว่าสิ่งที่สงสัยน่าจะมีมูลจริงๆ ก็ปกติเปล่าวะ อนาวินเลิกคิ้วขึ้น แล้วนี่มึงจะมายืนขวางประตูทำไม กูร้อน เรวัตเห็นเพื่อนหันกลับไปมองที่ด้านใน แล้วก็ได้ยินมันบ่นออกมาเบาๆ แถมมันยังชี้ไม้ชี้มือ ราวกับว่าสั่งอะไรสักอย่าง อะไรของมึงเนี่ยไอ้โอบ มึงนั่นแหละอะไร รบกวนแขกอย่างกู แขก VIP ขบกรามเข้าหากันแน่น รู้แต่แรกแล้วว่ามันแค่มาปั่นประสาทเขาก็เท่านั้นเอง แม่ง พิรุธเยอะชิบหายเลยว่ามึงน่ะ เจ้าของรีสอร์ทเอ่ยเสียงกลั้วหัวเราะ ทำทีเป็นเขย่งส่องดูคนข้างใน แต่กลับถูกอีกฝ่ายยื่นมือมาตบศีรษะเสียก่อน แหม มึงนี่แม่ง รุนแรงกับกูจังเลยนะ ก็แค่จะแวะมาทักทายน้องเอมเฉยๆ ไปไกลๆตีนกูเลยไป ไอ้โอบ เจ้าของชื่อทำหน้าไม่ถูก มาถูกเพื่อนกระเซ้าเย้าแย่ มึงเนี่ยนะ เพราะไม่อยากให้พื้นในห้องนอนเปียก ธารมิกาเลยไม่ได้หยิบชุดเข้าไปเปลี่ยน เธอออกมาโดยทั้งที่ทั้งร่าง พันรอบไปด้วยผ้าเช็ดตัวเพียงผืนเดียว กลับเข้าไปเดี๋ยวนี้ เสียงที่ดูเข็นเขี้ยว บวกกับคำสั่งทางมือ ทำให้หญิงสาวรีบหดตัวกลับเข้าไปในห้องน้ำ เมื่อครู่เธอไม่ทันสังเกตว่ามีคนอยู่ที่หน้าประตู ไม่รู้ว่าอนาวินกำลังคุยอยู่กับใคร ได้แต่แอบแง้มประตูเอาไว้ ตามประสาคนที่อยากสอดรู้สอดเห็น จนกระทั่งได้ยินใครบางคน เปล่งเสียงเหมือนอยากให้เธอรับรู้ น้องเอม รู้หรือเปล่า อาทิตย์ก่อนไอ้โอบมันไปนอนที่ไหนมา ยิ่งฟังก็ยิ่งคุ้นหู เดาว่าคงจะเป็นเพื่อนของอนาวิน เพราะหลังจากสิ้นประโยคนี้ เธอได้ยินอนาวินกลด่าเพื่อนไปหนึ่งกลุ่ม พร้อมกับปิดประตูเป็นการไล่ซึ่งหน้า ธารมิการีบเดินไปสวมชุดในห้องนอน พอก้าวออกมาถึงเห็นว่าอาหารที่สั่งไว้มาเสิร์ฟพอดี ส่วนอนาวินเพิ่งกลับเข้ามา ในมือถือโทรศัพท์ไว้ สงสัยคงจะออกไปคุยงานมา ไปนอนที่ไหนมาเหรอคะ คำพูดของเรวัตยังคงรบกวนจิตใจของเธอไม่จางหาย แม้จะพอเดาได้ แต่ก็อยากฟังจากปากของเจ้าตัวอยู่ดี เลิกคิดว่าไปนอนที่ไหนมาล่ะ บ้านคุณนิก ไม่ก็คุณเรมั้งคะ อนาวินกระดกยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ พอมองออกว่าภายใต้ท่าทีนิ่งงันของหญิงสาว คงจะซ่อนความร้อนใจเพราะความอยากรู้เอาไว้ ไม่คิดว่าผมจะไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นมาบ้างหรือไง ฟัดเอมแทบตายอดตายอยากแบบนั้น เลยคิดว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาน่าจะจำศีลนะคะ ต่อให้อนาวินเป็นพวกหวานเสน่ห์เก่ง แต่ระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมา มันทำให้เธอรู้ว่าชายหนุ่มไม่ใช่คนสำส่อน แล้วก็แอบนับถุงยางแล้วด้วย ยังอยู่ครบ ร้ายชิป นักธุรกิจหนุ่มถึงกับหัวเราะแล้วก็ส่ายหน้า ใครได้ไปเป็นเมียนี่มีเสียวสันหลังแน่นอน คนฟังถึงกับหันไปมองค้อน ไม่ได้เสียวแค่สันหลังแน่นอนค่ะ หมายถึงใคร ใบหน้าหล่อเหลากระตุกทันทีที่ได้ยินแบบนั้น ก็สามีในอนาคตยังไงล่ะคะ ธารมิกาตอบแบบลอยหน้าลอยตา กะหาใหม่ทันทีเลยว่างั้น อย่าโลกแคบสิคะ หญิงสาวว่าเสียงกลั้วหัวเราะ แม้ว่าอีกฝ่ายจะพูดเสียงลอดไรฟันก็ตาม ใจคอจะให้เอม เหี่ยวเฉาจนแก่เลยหรือไง เลิกพูดเรื่องนี้เถอะ ที่เยตัวดีพูดมามันก็ถูก ถ้าจบกับเขาแล้ว เขาเองก็ไม่มีสิทธิ์ไปกะเกณฑ์การใช้ชีวิตของเธออยู่ดี ถึงแบบนั้นแค่คิดก็ยังหงุดหงิด การพักผ่อนของคนอื่นเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่สำหรับอนาวินแล้ว เหมือนเขาแค่ต้องการเปลี่ยนสถานที่นอนเท่านั้น หลังจากกินข้าวมื้อเที่ยงเสร็จ เราสองคนหาความผ่อนคลายด้วยการเปิดหนังดีๆดูสักเรื่อง แต่ถ้าว่าดูไปดูมา คนตัวโตกับสับประงกไปเสียอย่างนั้น ธารมิกาได้แต่จัดที่เพื่อให้เขานอนสบายๆ บอกให้เข้าไปนอนในห้องดีๆ แต่เจ้าตัวก็ไม่ยอม หมดฤทธิ์แบบนี้ไม่แปลกหรอก เพราะเมื่อคืนนอนไปไม่กี่ชั่วโมงเอง ไหนจะขับรถมาถึงเขาใหญ่ พอถึงห้องยังสามารถกระโจนลงสระว่ายน้ำแบบบ้าคลั่งอีก กดเสียงจากจอโทรศัพท์ลดลง ไม่อยากให้มันรบกวนเวลาพักผ่อนของชายหนุ่ม เรียวปากบางคลี่ยิ้ม มองใบหน้าเย่อหยิ่ง ที่ตอนนี้นอนหนุนตักเธอราวกับเด็กน้อยๆคนหนึ่ง ความรักของเธอเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหนเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน รู้ตัวอีกที มันคือความทรมานที่แทรกซึมเข้ามาในช่วงเวลาที่อนาวินนั้น ต้องเดินทางไปติดต่องานที่ต่างประเทศ เธอคิดถึงเขาเหลือเกิน ในตอนที่รู้ว่าไม่อาจหักห้ามความรู้สึกได้ มันทั้งมีความสุขและมีความเศร้าปะปนกันในใจ จนแยกไม่ออก ธารมิการู้ดีว่า สุดปลายทางของความสัมพันธ์นี้จบลงแบบไหน แต่ก็ยังดื้อดึงที่จะก้าวต่อไป เลือกเปิดเผยสิ่งในใจให้เขาได้รับรู้ ขอแค่ได้รัก ได้อยู่ใกล้ๆ กอบโกยความสุขตรงหน้าให้ได้มากที่สุดก็พอแล้ว ตอนจากกันจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง มือที่กำลังลูบเรือนผมดกดำชะงักไปชั่วขณะ เมื่อโทรศัพท์ของชายหนุ่มแผดเสียงร้องขึ้นมา มันอยู่ไกลเกินกว่าที่ธารมิกาจะเอี้ยวตัวไปหยิบได้ เนื่องจากคนตัวโตนอนหนุนตักอยู่ในตอนนี้ ตัดสินใจ ยกศีรษะของอนาวินขึ้น แล้วค่อยๆพาตัวเองออกมา แต่ทว่าสายดันตัดไปก่อน แต่ในขณะเดียวกัน เสียงออดของบ้านพักกลับดังขึ้นแทน อาจจะเป็นเรวัตก็ได้ คิดแบบนั้นจึงเดินไปเปิดประตู ธารมิกายืนนิ่งไปชั่วขณะ เมื่อเห็นคนที่ยืนรอในตอนนี้ อาการชาเกิดขึ้นทั่วใบหน้าทันที ที่เห็นสายตาดูแคลนของจินตรา ท่านคือมารดาของอนาวินยังไงล่ะ สวัสดีค่ะ หญิงสาวยกมือขึ้นไหว้ แต่ทว่าอีกฝ่ายไม่แม้แต่จะรับไหว้ด้วยซ้ำไป ท่านทำเพียงปลายตามองมาที่เธอ ก่อนจะส่ายสีหน้าคล้ายกับระอาใจ อยู่นานกว่าที่ฉันคิดเอาไว้อีกนะ จินตลาว่าด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน ลากสายตาเข้าไปมองด้านในแล้ว ก็เอ่ยปากถาม ตาโอบอยู่ไหน ธารมิกากำลังจะถอยหลังเพื่อเปิดทางให้กับมารดาของชายหนุ่มเข้ามา แต่กลิ่นกายที่คุ้นเคยจากทางด้านหลัง ทำให้เธอรู้ว่าอนาวินตื่นแล้ว ใครมา ซุ้มเสียงนั้นยังติดแหบ ผลพวงมาจากการเพิ่งตื่นนอน อนาวินหลีตามองบุคคลตรงหน้า แล้วก็ได้แต่ขมวดคิ้วเข้าหากัน แม่ จินตลา ยืนกอดอกมองสภาพลูกชายของตัวเอง กับหญิงสาวที่เอาแต่เกาะหนึบเลือดเนื้อเชื้อไขของเธอ แม่แวะมาจิบน้ำชากับคุณพิมพิมล ไม่คิดว่าจะเจอแกกับผู้หญิงคนนี้ที่นี่ ท้ายประโยค คนพูดจ้องมองหญิงสาว ริมฝีปากเคลือบไปด้วยลิปสติกราคาแพงเหยียดยิ้ม รีบกอบโกยเข้าล่ะ รู้แล้วใช่ไหม ว่าอีกไม่นานตาโอบจะต้องแต่งงาน ทราบค่ะ ธารมิการะบายยิ้มตามมารยาท นี่ไม่ใช่ครั้งแรกกับการเจอหน้ากับจินตลา คำพูดเสียดสีแดกดันจากท่านเธอรับมาหลายต่อหลายครั้งแล้วล่ะ ซึ่งไม่ต้องการโต้เถียงหรือตอบโต้อะไรเพราะมันคือความจริง หวังว่าอย่างอายของเธอคงจะมีเหลืออยู่บ้างนะ จินตราไม่อยากให้ค่ากับผู้หญิงจำพวกนี้ ธารมิกาไม่ต่างอะไรจากปลิงตัวใหญ่ ที่คอยแต่จะสูบเลือดสูบเนื้อ แม่ครับ อนาวินกดเสียงเข้ม ดันธารมิกาไปหลบอยู่ด้านหลังตัวเอง แม่มีเรื่องจะคุยกับแก ออกมาคุยข้างนอก ดูจากสภาพห้องแล้วฉันทำใจเหยียบเข้าไปไม่ได้จริงๆจินตลาดันความครุกรุ่นกลับลงไป เพราะที่มาถึงที่นี่เธอมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่ายังไงล่ะ อย่างไรเสีย อีกไม่นานเด็กสาวคนนี้ย่อมกระเด็นออกจากชีวิตลูกชายเธออยู่ดีอนาวินเสยผมด้วยอาการหัวเสีย ไม่คิดว่าจู่ๆมารดาจะมาปรากฏตัวถึงที่นี่ ฝ่ามือใหญ่จับหัวไหล่บอบบางของคนตัวเล็ก แม้ธารมิกาจะยิ้มแต่เขารู้ว่าเจ้าตัว คงไม่ได้รู้สึกดีอย่างที่แสดงออกมา รอในห้อง ไม่ต้องออกมารู้ใช่ไหม เขากดจูบเบาๆบนหน้าผากมน วูบหนึ่งรู้สึกเป็นห่วงความรู้สึกของหญิงสาว ผมจะรีบกลับมา ธารมิกาพยักหน้ายิ้มทำตามที่คนตัวโตบอกอย่างว่าง่ายอนาวินไม่ชอบให้คนอื่นมาก้าวก่ายความเป็นส่วนตัว ไม่ว่าจะกับใครทั้งนั้น ต่อให้บุคคลคนนั้นจะเป็นผู้ให้กำเนิดตัวเองก็ตาม แวะมาจิบน้ำชาไกลดีนะครับ การที่ท่านร้อนรนสืบเสาะจนมาหาเขาถึงที่นี่นั้นคงมีอยู่ไม่กี่เรื่อง มันอาจจะเกี่ยวกับตัวเขา แต่เหนือสิ่งอื่นใด ท่านกลัวว่า บัลลังก์ที่ตัวเองนั่งจะสั่นคลอนมากกว่า หงุดหงิดที่แม่มาขัดจังหวะแกงั้นเหรอ คนเป็นแม่แค่นหัวเราะ แม้ในใจจะเป็นฟืนเป็นไฟ โกรธที่เลือดเนื้อเชื้อไข เห็นผู้หญิงคนอื่นดีกว่าแม่ตัวเอง พูดธุระของแม่มาเลยดีกว่า เขาไม่ได้เดินตามมาเพื่อให้ท่านถากถางกัน รู้เรื่องสินค้าตัวใหม่หรือยัง จินตลาปัดเรื่องยิบย่อยออกไปเพื่อพูดประเด็นที่สำคัญกว่า ทางนั้นมันได้รับเลือก พอแก่ท่าทางพอใจมากนะ เรื่องนั้นผมรู้อยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเอง มันพยายามปีนป่ายขึ้นมา แล้วมันก็กำลังจะทำสำเร็จ คนพูดเริ่มมีโทสะที่ลูกตัวเองทำเป็นไม่หือไม่อือสักอย่าง ในขณะที่แก มัวแต่กกเด็กนั่น ท่าทางโสภาพักรู้เข้าจะเป็นยังไง อนาวินเหยียดยิ้มไหวไหลไม่ใส่ใจ ไม่ใช่ว่า รู้อยู่แล้วเหรอครับ ตาโอบ จินตลาตะเบงเสียงใส่ลูกแต่พอรู้ตัวจึงปรับเสียงลดลง อย่ามาทำเสียเรื่องนะ หัดพาหนูม่อนไปเที่ยวเสียบ้าง ผมรู้ดีว่ากำลังทำอะไร คนอย่างเขาน่ะไม่จำเป็นต้องรอให้คนอื่นมาชี้นิ้วหรือบงการชีวิต เอมกับผมเราทำความเข้าใจกันแล้ว เข้าใจอะไร รอสวมบทเป็นเมียน้อยบีบน้ำตาให้แกแวะไปหาทุกครั้งที่เมียตัวจริงเผลอน่ะสิ จินตลาเย้ยหยันเสียงขึ้นจมูก ทำไมเธอจะมองไม่ออกว่า เด็กนั่นหลงลูกชายเธอหัวปักหัวปั๊ม เกลียดนักอีพวกเมียน้อย บางทีเมียหลวง ก็ไม่ได้มาก่อนเสมอไปไม่ใช่เหรอครับอนาวินแค่นยิ้มจ้องตาคนเป็นแม่กลับ เขาเห็นเปลวไฟในดวงตาคู่นั้น มันเต็มไปด้วยความเกลียดชังไม่ต่างอะไรจากเมื่อก่อนเลยสักนิด จินตราโกรธจนตัวสั่นเทิม รู้แก่ใจว่าไม่อาจชี้นิ้วสั่งคนตรงหน้าได้เหมือนตอนเด็กอีกต่อไปแล้ว คนอย่างแกมันจะไปเข้าใจอะไร เหมือนพ่อแกไม่มีผิด คนเป็นแม่กัดฟันพูดน้ำตาเอ่อคลอ ในขณะที่อนาวินยืนนิ่งงันไม่เปิดเผยความรู้สึก จินตราได้แต่หัวเราะเยาะก่อนจะเงยหน้ากระพริบตาขับไล่ความเศร้าออกไป ถ้าแกทำพังแม่เอาแกตายแน่จำเอาไว้ มีวายออกคำสั่งกันอีกครั้งแล้วก็เลือกที่จะเดินจากไป ทิ้งให้คนฟังจมอยู่กับฝันร้ายที่ยังคงตามหลอกหลอนมาจนถึงทุกวันนี้ คำพูดที่คนให้กำเนิดเกือบจะพลั้งปากเอ่ยออกมานั้น ทำให้อนาวินเหยียดยิ้ม นึกสมเพชอยู่จางๆทำไมเขาจะไม่รู้ว่า คนเป็นแม่โกรธจนเส้นสมองเต้นตุบๆโมโหไปก็เท่านั้นจะทำอะไรเขาได้ล่ะ กูก็เพิ่งรู้ว่าคุณนายเขานัดกับแม่มึงวันนี้ เรวัตเพิ่งรู้ตอนที่เจอหน้าเพื่อนตัวเองอีกรอบ ตอนแรกท่าทางของอนาวินหัวเสีย จนเขาต้องขอโทษขอโพย สำหรับที่ปล่อยให้คนอื่นบุกเข้าไปถึงหน้าห้องพัก แม้ว่าบุคคลคนนั้นจะเป็นแม่บังเกิดเกล้าของเพื่อนก็ตาม แล้วเด็กมึงเป็นไงบ้าง ก็ยังยิ้มได้อยู่ อนาวินชะงักไปชั่วขณะลืมไปแล้วว่าตัวเองออกมาจากบ้านพักร่วม3 ชั่วโมงได้ พอนึกได้จึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดส่งข้อความหาคนตัวเล็ก ไอ้โอบ เรวัตถอนหายใจ คนที่ยังยิ้มได้ ไม่ได้แปลว่าเสียใจไม่เป็นนะเว้ย แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ทุกคนบนโลกใบนี้มีใครบ้างล่ะที่สมหวังกับทุกเรื่อง แต่ละคนล้วนเจอกับความผิดหวัง สลับกับสิ่งที่ใจไม้ปะปนกันไป มันก็เป็นเรื่องธรรมดานี่ ทำเหมือนไม่สำคัญแต่ลงทุนพามาเที่ยวถึงที่นี่ เจ้าของรีสอร์ทยักคิ้วให้อย่างไม่เกรงกลัวเมื่อพูดแทงใจดำอีกฝ่าย การจับคู่แต่งงานมันคือเรื่องต่อยอดทางธุรกิจ พูดแค่นี้เรวัตยังเห็นเขาลางถึงความวุ่นวายในอนาคตของเพื่อน ดีแค่ไหนที่ครอบครัวเขาไม่มาวุ่นวาย หรือว่าตามเจ้ากี้เจ้าการกับเรื่องพวกนี้ กูถามจริงๆนะ มึงคิดดีแล้วเหรอวะ คนนอกอย่างเขา ยังเห็นว่ามันดูมีความสุขเวลาที่ได้อยู่กับคนของตัวเอง จำเป็นจริงๆเหรอวะที่จะต้องแต่งกับม่อนขนาดนั้น ไม่จำเป็นขนาดนั้น ข้อนี้อนาวินตอบตัวเองอยู่ในใจ เพียงแต่ มันมีรายละเอียดยิบย่อยลงไป ที่เขาต้องการทำไปก็เพื่อบรรลุเป้าหมาย แล้วแต่งกับม่อน มันไม่ดีตรงไหน ริมฝีปากหนาเหยียดยิ้ม ก่อนจะยกเครื่องดื่มตรงหน้าขึ้นมาจิบ หรือว่ามึงจะเถียงว่าม่อนไม่ใช่ผู้หญิงที่ดี เอาที่สบายใจ เรวัตส่ายหน้ายิ้มยิ้มแล้วก็ลอบถอนหายใจกับสิ่งที่อีกฝ่ายยกขึ้นมาเป็นเหตุผล กูว่าจะกลับคืนนี้ ไปไหนก็ไป ไปบอกรีเซพชันให้ติดต่อรถขึ้นไปรับคนกูที่ห้องด้วย เดิมทีตั้งใจจะพาสาวออกไปหาอะไรกินข้างนอก แต่สถานการณ์วันนี้ไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าพาไปวันอื่นคงจะดีกว่า กูใจดีเดี๋ยวกูไปรับให้ก็แล้วกัน เรวัตนึกหมั่นไส้ก็เลยยั่วอารมณ์เพื่อนอีกละลอก ถือว่าเป็นบริการพิเศษเฉพาะแขก VIP ยังไงล่ะ อนาวินกำกระดาษทิชชู่ปาใส่คนที่กำลังหัวเราะเยาะ พักหลังมันชอบดึงเรื่องของธารมิกาขึ้นมาเย้าแย่อยู่บ่อยครั้ง พอรู้ว่าทำให้เขาหงุดหงิดได้ แม่งก็ขยันยั่วโมโหชิบหาย ทัศนียภาพเบื้องหน้าทำให้หญิงสาวต้องหยุดมอง นานมากแค่ไหนแล้วที่ไม่มีโอกาสได้เห็นอะไรแบบนี้ อย่าว่าแต่เที่ยวเลย หลายปีที่ผ่านมา ครั้งสุดท้ายที่ได้ลางานก็คือวันไหนยังจำไม่ได้ หลังจากที่อนาวินออกจากห้องไป พร้อมกับมารดาของเขา เขาก็ยังไม่กลับเข้ามาอีกเลย มีเพียงคุณจินตลาที่ย้อนเข้ามาเพื่อตอกย้ำจุดประสงค์ของท่าน ฉันพอจะเข้าใจ ว่าเธอรู้สึกยังไงกับเจ้าโอบ แล้วฉันก็เชื่อว่าเธอคงรู้ตัว ว่ายังไงมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้ ลูกชายฉันน่ะมันรักใครไม่เป็นหรอกนะ แต่ที่ยังเก็บเธอเอาไว้กับตัวมันเป็นแค่ความผูกพัน เพราะถ้าเจ้าโอบมันจะรัก คงไม่ปล่อยเวลามาจนถึงตอนนี้หรอกนะ ฉันเจอมาเยอะ พวกเมียน้อยที่โหยหาความรักจากสามีของคนอื่น ครั้งนี้ฉันแค่มาเตือนในฐานะผู้หญิงด้วยกัน เห็นแก่ที่อยู่กับเจ้าโอบมานาน ฉันไม่อยากใช้ไม้แข็งกับเธอ ยอมรับความจริง และก็ออกไปจากชีวิตลูกชายฉันได้แล้ว ธารมิกาผ่อนลมหายใจอันหนักอึ้ง รวมไปถึงปัดเรื่องกวนใจออกไป เธอยอมรับความจริงแล้ว เพียงแต่ มันยังไม่ถึงเวลาจากกันก็เท่านั้น ตอนนี้ขอปล่อยใจไปกับธรรมชาติที่กำลังโอบล้อมก่อนก็แล้วกัน แสงสีส้มตัดกับท้องฟ้ายามเย็น เป็นภาพที่สวยงาม จนชายเอมอดใจไม่ไหว ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดถ่าย อย่างน้อยในภายภาคหน้าก็ยังสามารถย้อนกลับมาดูได้ สนใจไปชมวิวโซนล่างไหมครับ ตรงนั้นมีแปลงดอกไม้ เห็นดวงอาทิตย์ชัด ถ่ายรูปสวย น้ำเสียงนุ่มทุ้มจากด้านหลัง ส่งผลให้เจ้าของร่างบางเผลอสะดุ้ง ระวินค้อมศีรษะลงเล็กน้อย รวมถึงแสดงสีหน้ารู้สึกผิดที่โผล่เข้ามาแบบนี้ ขอโทษครับ ผมทำคุณตกใจหรือเปล่า นิดหน่อยค่ะ ธารมิกามองชายหนุ่มร่างสูงโปร่งอย่างระแวดระวังไปในตัว ถ้าเดินขึ้นไปอีกนิด ระวินชวนหญิงสาวคุยอย่างเป็นมิตร ปลายนิ้วชี้ไปยังด้านบน จุดนั้นจะไม่มีต้นไม้บดบังเหมือนตรงนี้นะครับ ฉันชอบมองท้องฟ้ามากกว่านะคะ อีกอย่างตรงนี้ก็ไม่วุ่นวายเท่าไหร่ จากการลอบสังเกตภายในไม่กี่วินาที เธอค้นพบว่าเขามีใบหน้าละไม้คล้ายกับเรวัต บวกกับการแต่งตัว บวกกับบุคลิกต่างๆ แอบคิดว่าบางที เขาอาจจะเป็นเครือญาติ หรือไม่ก็ต้องมีตำแหน่งอะไรสักอย่างในรีสอร์ทแห่งนี้ ผมเองก็ชอบมายืนเวลาที่คิดงานไม่ออกเหมือนกันนะครับ เจ้าของร่างสูงระบายยิ้ม พลางบิดตัวไปมาคลายความปวดเมื่อย ธารมิกาได้แต่ยิ้มรับ เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรดี ดูเหมือนจะเป็นอย่างที่คาดเอาไว้ เพราะการที่ชายหนุ่มบอกว่าชอบมาที่นี่ เวลาที่คิดงานไม่ออก มันก็บอกเป็นนัยๆว่า เจ้าตัวปักหลักอยู่ที่รีสอร์ทแห่งนี้ ดวงตาล้ำลึก เหลือบมองหญิงสาวที่เว้นระยะห่างไว้พอสมควร ยอมรับว่าภาพที่เธอยืนมองวิวนั้น ค่อนข้างที่ชวนสะกดให้หยุดมอง และเมื่อได้เห็นใกล้ๆ รวินบอกกับตัวเองว่าเขาถูกใจผู้หญิงคนนี้ ผมไม่เห็นจักรยานจอดแถวนี้น่ะ คุณเดินขึ้นมาเหรอครับ ปกติทางรีสอร์ทจะมีจักรยานให้วิลล่าแต่ละหลังไว้ปั่นเล่นฟรีๆ ค่ะ ธารมิกานิ่งไปพักหนึ่ง สมองประมวลหาคำตอบโดยพลัน เดินขึ้นมานะคะ ถ้างั้นลงไปพร้อมผมดีกว่า ชายหนุ่มพยักพเยิดหน้าไปทางด้านหลังที่มีรถกอล์ฟจอดอยู่ หลังจาก6 โมงเย็นโซนนี้จะปิดให้สำหรับที่พักไพรเวทนะครับ เจ้าของร่างบางลังเลกับสถานการณ์ตรงหน้า ครั้นจะเดินกลับเข้าที่พัก ก็เกรงว่าคนตรงหน้าจะรู้ว่าเธอพักกับใคร อนาวินคงไม่ชอบใจนักกับการเปิดเผยความสัมพันธ์ลับๆระหว่างเธอกับเขา อีกทั้งก่อนหน้านี้ เธอเพิ่งได้รับข้อความจากอนาวินว่าเขารออยู่ห้องอาหารข้างล่าง ก็ได้ค่ะ ธารมิกาตอบตกลงในที่สุด ยอมเดินตามร่างสูงไปยังรถกอล์ฟที่จอดอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล เพราะมันเป็นแบบที่นั่งสองคน ดังนั้นเธอจึงไม่มีสิทธิ์เลือก นอกจากขึ้นไปนั่งข้างคนขับ พักอยู่โซนไหนครับ รวินเอ่ยระหว่างที่ขับเคลื่อนออกมาจากที่เดิม บอกตามตรงว่าถ้ามีโอกาส เขาก็อยากทำความรู้จักกับหญิงสาว คุณส่งฉันที่ห้องอาหารก็ได้นะคะ พอดีว่ามีคนรออยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะคะ รวินชะงักไปชั่วครู่ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับร้ายลามรักตอนที่ 4 เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน หวังว่าจะชอบกันนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยก็มีตัวละครเพิ่มมาอีก2คนนะคะ ก็คือแม่ของพระเอกแล้วก็คุณรวินนั่นเอง ก็มีคนมาจีบนางเอกของเราแล้วนะคะทุกคน ถ้าพระเอกรู้เนี่ยจะเป็นยังไง ยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอ ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันตอนหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ